ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาล
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ตัวเน้น เจ็ดศูนย์ เจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก ชุดจับวิน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไพโรจน์ ไพศาล
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ